ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงไฟฟ้าอุทัยในกลุ่มบริษัทกัลฟ์ ณ โรงไฟฟ้าอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงไฟฟ้าอุทัยตั้งอยู่ภายในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ บนเนื้อที่กว่า 300 ไร่ เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลัก มีกำลังการผลิต 1,600 เมกะวัตต์ต่อวัน จำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภายใต้ระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลในการลดภาระการดำเนินงานของภาครัฐ และรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศโดยรวม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกอาชวิน เสวตเสรณีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดการประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชาณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเป็นโครงการจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 13 เรื่องพุทธวิถีสู่สันติวิถีโลกเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปี 2559 ซึ่งถือเป็นอารยธรรมสำคัญของโลกผ่านกิจกรรมทางวิชาการศาสนพิธีและวิถีชีวิตชุมชนไปสู่เวทีโลก มีคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจาก 85 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงานกว่า 4,000 คน ขณะที่นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาพร้อมรับฟังพระธรรมเทศนาจากเจ้าคณะจังหวัดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันวิสาขบูชาให้ประชาชนตระหนักและอยู่ในความทรงจำเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานห่มผ้าพระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1หรือพระเจ้าอู่ทองจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 663 ปี มีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมหลายพันคน พร้อมกันนี้ได้นำเหล่าพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนพร้อมกับวัดอื่นๆในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า 500 วัดเพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายเรวัตประสงค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประธานฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธานประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวมธุปายาสที่วัดพนัญเชิงวรวิหารซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 เพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป โดยนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดเจริญพระพุทธมนต์และประธานสงฆ์จารอัครายันมหามงคลที่กระทะปรุงข้าวทิพย์ ทั้งนี้ได้นำข้าวทิพย์แจกจ่ายให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญนำไปบริโภคเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัว สำนักงานพระพุทธศาสนาพระนครศรีอยุธยาจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท 9 รูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค มีกลุ่มเป้าหมาย 770 คน กำหนดบรรพชาพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 28 พฤษภาคม ถึงวันที่ 12 มิถุนายน 2559 รวม 16 วัน ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดบรรพชาที่วัดมเหยง โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมศึกษาพระธรรมวินัย และปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาในช่วงเวลาดังกล่าวจำนวนมาก นางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดโครงการขุดลอกขุดคลองเจ็ดขวา ที่อำเภออุทัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 ทั้งนี้เพื่อกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำให้หมดไป และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฝนที่กำลังจะมาถึง รวมทั้งบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ซึ่งคลองชลประทานเจ็ดขวา เป็นคลองที่มีความยาวผ่านพื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรถึง 7 ตำบล มีพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานถวายราชสดุดี เนื่องในวันฉัตรมงคล ประจำปี 2559 มีทุกภาคส่วนเข้าร่วมหลายร้อยคน ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงวันราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นพระมหากษัตริย์ไทยโดยสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ภายหลังจากเสวยราชย์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 แล้วเสด็จไปทรงศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนทรงบรรลุนิติภาวะ นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานวันคุ้มครองปลาน้ำจืดมีไข่ ฤดูน้ำแดง ประจำปี 2559 พร้อมนำประชาชนร่วมปล่อยพันธุ์ปลาพื้นบ้านกว่า 400,000 ตัว ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าน้ำชัยยุทธ ศูนย์พัฒนาและส่งเสริมศิลปาชีพบางไทร เป็นปฐมฤกษ์ของการงดจับสัตว์น้ำในช่วงฤดูวางไข่ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้ช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 กันยายน 2559 เป็นช่วงของการงดจับสัตว์น้ำจืดทุกชนิดที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ โดยเฉพาะการทำประมงด้วยเครื่องมือขนาดใหญ่ ทั้งนี้เพื่อสงวนพันธุ์สัตว์น้ำที่มีไข่และเลี้ยงลูกไม่ให้ถูกทำลายมากจนเกินไป รวมทั้งช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำให้ยั่งยืน นายประยูร รัตนเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ารับโล่เกียรติยศ พร้อมรับเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาท จากมูลนิธิเมาไม่ขับ มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี และประธานมูลนิธิรัฐบุรุษ เป็นประธานมอบรางวัล ทั้งนี้เพื่อยกย่อง เชิดชู ประกาศเกียรติยศให้แก่จังหวัดที่ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขอุบัติเหตุทางถนน จากโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถูกจัดอยู่ในกลุ่มโซนสีแดงที่มีความเสี่ยงสูงสุด แต่สามารถลดอัตราการเสียชีวิตลงได้เกินกว่า50%นายขจรศักดิ์เจริญโสภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางปราณี ภารังกูล พัฒนาการจังหวัด และนายกอบชัยเมฆดี ผู้แทนสถาบันการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ร่วมแถลงข่าว การคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทย ปีพุทธศักราช 2559 เพื่อจัดระดับการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ และจัดทำฐานข้อมูลผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปพร้อมนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ประโยชน์ ในการกำหนดร่างแผนการส่งเสริม และพัฒนาได้อย่างเหมาะสม สร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป จนสามารถใช้เป็นแหล่งสร้างรายได้ และความเข้มแข็งให้กับชุมชน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดงานวันมันเทศ ส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตมันเทศแบบปลอดภัย สร้างรายได้ทดแทนระหว่างงดทำนา ซึ่งปัจจุบันตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน มีพื้นที่เพาะปลูกมันเทศกว่า 3,000 ไร่ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม ทำให้การเพาะปลูกมันเทศได้ผลผลิตดี มีรสชาติอร่อยเป็นที่ต้องการของตลาด ล่าสุดมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือ พัฒนาเรื่องการแปรรูปมันเทศ เพื่อขยายโอกาสทางการตลาด และเพิ่มมูลค่าสินค้าให้สูงขึ้น สามารถสร้างรายได้ให้กับตำบลกว่า 100 ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบว่าการปลูกมันเทศให้ผลผลิตมากกว่าการปลูกข้าวถึง 4 เท่า สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร 4-6 หมื่นบาทต่อไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา ร่วมปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม ภายในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว พร้อมเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ ตามนโยบายสนับสนุนส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล โดยตำรวจได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดทำโครงการป้องกันเหตุ ด้วยการเพิ่มเจ้าหน้าที่สายตรวจ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อปิดจุดอับ จุดเสี่ยง จุดอันตราย เพิ่มระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และรณรงค์หาแนวร่วมจากชุมชน เป็นหูเป็นตาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง นายอภินันท์เผือกผ่อง ปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดฝึกอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ ตามโครงการจัดการฝึกอบรมอาสาสมัคร เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญระดับอำเภอ หรือครูขอ สนองนโยบายรัฐบาล ในการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญให้ทุกภาคส่วน มีความรู้ความเข้าใจ โดยดึงครูเข้าอบรมเป็นวิทยากร ทั้งระดับจังหวัด ครูกอ และระดับอำเภอ ครูขอเพื่อนำข้อมูลไปเผยแพร่ต่อในระดับพื้นที่ หมู่บ้าน และชุมชน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจออกเสียงประชามติของพี่น้องประชาชน และเป็นขั้นตอน เป็นกระบวนการสำคัญ ที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปการเมือง การปกครอง และการขับเคลื่อนประเทศ ด้านศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พระนครศรีอยุธยา ฝึกอบรมชุดปฏิบัติการประจำตำบล ตามแผนประชารัฐร่วมใจ สร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน เพื่อให้ผู้เข้าอบรมชุดปฏิบัติการ มีความรู้ความสามารถ ผนึกกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีหมู่บ้านที่ถูกคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเป้าหมาย 84 หมู่บ้าน ซึ่งในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามารถกวาดล้างกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ได้หลายราย นอกจากนี้ยังประสบผลสำเร็จในส่วนของการป้องกันและปราบปราม โดยเฉพาะการดำเนินโครงการประชาร่วมใจแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ตำบลลุมพลี
การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถือเป็นเรื่องใหญ่ที่พ่อเมืองของเราไม่อาจละเลยได้ ซึ่งที่ผ่านมาท่านก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเรียกได้ว่าแล้งที่ไหนก็ไปที่นั่นเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีแต่ยังว่าล่ะครับที่ผ่านมาฝนมันไม่ตกน้ำก็มีน้อยจริงๆก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครละ ผลสุดท้ายก็ต้องพึ่งวิธีไสยศาสตร์ดูละครับ ล่าสุดในงานวันปลูกข้าวบนแปลงนาส่วนพระองค์สำนักงานเกษตรจังหวัดเขาจัดให้มีพิธีแห่นางแมวขอฝนด้วย ท่านพ่อเมืองของเราหรือจะอยู่เฉยได้ต้องถือโอกาสออกแรงแห่นางแมวขอฝนให้กับเกษตรกรด้วยถ้างั้นลองไปดูกันหน่อยสิครับว่า จะเป็นยังไงครับ ถึงขั้นขนาดเอาจริงเอาจัง แล้วอย่างนี้พี่น้องประชาชนจะไม่รักได้ยังไงล่ะครับ เจ้านาย
Wow.